นะครับทีนี้มาถึงหัวข้อสุดท้ายของสัปดาห์นี้กันแล้วนะครับ เราจะมาพูดถึงการปรับแต่งค่า ส่วนต่างๆของ beamer ครับ ทีนี้จากที่เราเรียนมานะครับ beamer จะเป็นตัวกำหนด ธีมของเอกสารให้เราอยู่แล้ว นะครับรวมกระทั่งถึงโทนสีด้วยซึ่งแน่นอนว่าบางทีเราต้องการที่จะปรับแต่งอะไรตามที่เราต้องการนะครับเราสามารถจะปรับ ธีมเอกสารได้โดยการใช้คำสั่ง use theme แล้วก็ตามด้วยชื่อของธีม นะครับรวมถึง โทนสีเอกสารก็จะปรับได้ด้วยคำสั่ง use color theme แล้วก็ตามด้วยชื่อ color theme นั้นๆครับตัวอย่างนะครับชื่อธีมเอกสารที่มีใน beamer นะครับ ก็จะมีชื่อต่างๆนี้ซึ่ง ชื่อส่วนใหญ่จะเป็นชื่อเมือง นะครับ เดี๋ยวชื่อทั้งหมดนี้สามารถศึกษาได้ในเอกสารประกอบการเรียน ทีนี้ ตัวโทนสีเอกสารแล้วก็จะมีชื่อเหมือนกันก็จะปรับเปลี่ยน โทนสีของเอกสารไปเป็นโทนสีแบบต่างๆได้ ดูตัวอย่างนะครับในการปรับ แต่ง เอกสารของเรานะครับตอนนี้จะมาดูคำสั่งในการใช้ธีมเอกสารนะครับอย่างเช่นตอนนี้เราใช้ ธีมที่มีชื่อว่า Matrix แล้วก็ใช้ธีมสีนะครับเป็นตัว default ครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนสีดูก่อนนะครับ ลองตัว Crane ครับสีก็ออกมาก็จะเปลี่ยนสีไป นะครับหรือว่าเราลองเปลี่ยน ตัว ธีมของเอกสารดูนะครับอย่างเช่นลองเปลี่ยนไปเป็น Pittsburgh ก็จะเห็นว่าการวางตำแหน่งองค์ประกอบของ ตัว สไลด์นะครับหรือตัวเฟรมก็จะมีการแตกต่างกันเล็กน้อย นะครับหรือว่าลองดูตัว box มีลักษณะยังไงเอ่ย ยังไม่เห็นความแตกต่าง นะครับเดี๋ยวเราลองนะครับลองเปลี่ยนธีมดูเราเปลี่ยนสีดูว่าลักษณะของเอกสารเราจะมาจอเป็นรูปแบบไหนบ้าง นะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีการเปลี่ยนธีมเอกสารแล้วก็เปลี่ยนโทนสีเอกสารแล้วเราก็สามารถที่จะปรับ โครงสร้างของสีในส่วนต่างๆได้ด้วยเช่นกันนะครับคำสั่งที่เราใช้ก็คือ set beamer color ครับแล้วก็ตามด้วยชื่อ structure ครับหรือเป็นองค์ประกอบส่วนต่างๆของ beamer นะครับซึ่งการปรับแต่งสีก็จะมี2ส่วนด้วยกันก็คือสี foreground นะครับก็คือ FG แล้วก็สีพื้นหลังนะครับ background ก็คือตัว BG ทีนี้มาดูตัวอย่าง structure นะครับตัวอย่าง structure ก็ได้แก่ alert text นะครับก็คือแทนสีของข้อความที่เน้น background canvas ก็คือสีพื้นหลังของตัว beamer เลย block title นะครับก็อย่างเป็นสีของชื่อคำสั่งเช่นพวกคำสั่งที่เป็นสร้าง definition สร้างเฟรมใหม่ๆขึ้นมาซ้อนเฟรมอีกทีหนึ่ง ครับหรือ frame title นะครับชื่อเฟรม normal text ก็เป็นชื่อข้อความปกติ นะครับ ส่วน structure ตัวอื่นๆทั้งหมดนะครับสามารถศึกษาได้ในเอกสารประกอบการเรียน ในตัวอย่างนี้เราจะมีการปรับเปลี่ยนสี ขององค์ประกอบของตัว beamer ต่างๆนะครับโดยการใช้คำสั่ง set beamer color นะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อขององค์ประกอบแล้วก็ตามด้วยสีไม่ว่าจะเป็นสี foreground หรือว่า background นะครับซึ่งสีตัวนี้เราก็สามารถที่จะ ไล่เฉดสีได้ด้วย นะครับตามที่เราเคยเรียนมาแล้วในหัวข้อที่แล้ว นี่มาลองดูนะครับอย่างตัวแรก alert text ก็คือ ข้อความนะครับที่มีการย้ำตัวนี้นะครับเราลองเปลี่ยนมาเป็นสี น้ำเงินดู นะครับเห็นไหมครับว่าตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วหรือว่าเราลองจะเปลี่ยน ตัวไหนตัว frame title นะครับ ก็คือ foreground จะเป็นสีขาวก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็พื้นหลังจะเป็นสีเขียวลองสลับสีดู นะครับให้ foreground เป็นสีเขียวบ้างแล้วก็พื้นหลังเป็น สีขาว ครับก็จะเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับทีนี้เรา ลองนะครับศึกษาดูนะครับองค์ประกอบหลายๆส่วนแล้วก็ลองปรับเปลี่ยนสีดูนะครับ